นี่นะครับผมมาหอดบ้านนาแค่นะครับพอดีเพิ่นเป็นบุญนะครับ เป็นบุญผ้าป่า ต้อนรับผ้าป่าผ้าป่ามาจากไทยว่าซั่นแม่นบ่ครับ บุญผ้าป่าบ่ครับ ผ้าป่ามาแต่ไสก่อนมาแต่ไทยบ่ โอ้มาแต่กาฬสินธุ์โอ้ใกล้ๆบ้านผมหมดแล้วแต่นะ เพิ่นมาแล้วบ่นี่ ผมสิพากับแม่ชมเมืองนะครับบรรยากาศในวัดเพิ่นนะครับ นะครับมันเป็นบุญนะครับ นี่คือบ้าน ท่าแค่นะครับบ้านท่าแค่นะครับ นี่มา เอามาชมนะครับ มันเป็นบุญต้อนรับผ้าป่ามาแต่ไทยนะครับ สบายดีครับสบายดี สบายดีครับทุกคนครับ อ่าเป็นไดเนอบุญบ้านเฮาบ่มื้อนี่ ตอนรับผ้าป่าบ่ติ อ๋อเพิ่นใกล้สิมาฮอดแล้วบ่ผ้าป่า สามโมงติ ครับ ให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ เพิ่นเป็นบุญครับต้อนรับผ้าป่านะครับแม่นบ่ผู้สาว ก็นี่ครับ บรรยากาศนะครับ เพิ่นเป็นบุญต้อนรับผ้าป่ามาแต่ไทยมามาแต่กาฬสินธุ์นะครับ
อ้าวนี่ก็บ่เป็นอย่างนะเพราะว่าท่านอนิจจาภาคไปเพราะว่า ไม่เข้าโน้นเนี่ยอ่าในหลังแล้วแต่เนาะ กับบัตรวันท่านอนิจจาภาคไป ต่อไปก็ รอท่าป้าป้าแค่เพิ่นอย่างเดียว
ใหม่นะครับ
เออ
พากันเฮ็ดหยังน้อเนี่ยน้อ
บุญ
ห้อยดอกไม้ พวงมาลัยบ่ ตอนตอน ตอนรับผ้าป่าบ่ อ๋อครับครับ ของ ยูทูบ ครับ นี่ครับ อันนี้บ้านเฮาในบ้านนาแค่เนาะ นาแค่ใหญ่นาแค่ใหญ่เอามีสองนาแค่บ่
ใจเย็นหายนาง
นาแค่น้อยญี่ปุ่น อ๋อนี่ครับนี่คือบ้านนาแค่นะครับเนาะ นี่ครับเพิ่นเป็นบุญต้อนรับผ้าป่าผ้าป่าสิมาแต่ไทยว่าซั่นมาแต่กาฬสินธุ์นะครับ นี่ครับ
บ่ได้โอ้ยพ่อเธอเลยหาแต่เงินหมด
ผู้สาวจบๆงามๆครับสาวบ้านนาแค่นี่ครับผู้สาวบ้านนาแค่กัน
เดินเรื่องสติ
ติดรถอย่าติดโดนอะไรจะติดใจจะซ้ำเด้ <laughs> สาวหยังให้ถามเนี่ย เจ้าสาวหยัง
สาวใหญ่
สาวใหญ่อยู่บ้านนี่บ่บ้านนาแค่นี่บ่ นะครับบรรยากาศนะครับ เพิ่นเฮ็ดบุญต้อนรับผ้าป่ามาแต่กาฬสินธุ์นะครับบ้านเฮาพุ่นละมาแต่ไทยพุ่นละครับนี่ครับ บ้านนาแค่ใหญ่นะครับนี่ครับ บริเวณงานเพิ่นนี่ครับ วันแรกเพิ่นก็สิมีหมอลำซิ่งนะครับนี่ครับ ไปที่หมอลำซิ่งแม่นบ่แม่ หมอลำซิ่งบ่มาแรงอ๋อเป็นตะมวนเนาะ
โอ้หลาย
มวนแล้วเนาะทั้งพุ่นเป็นเอ่อดนตรีเนาะทั้งนั้นเนาะ โอ้คักคักคัก นี่ครับ บ้านนาแค่นะครับเพิ่นเป็นบุญนะครับ เพิ่นก็มีโรงทานที่กันกับไทยนะครับนี่ครับ เพิ่นก็มีโรงทานด้วยกันนี่ครับนี่ครับ เพิ่นก็มีการเฮ็ดโรงทานนะครับแจกน้ำที่กันนี่ครับ เนี่ย นี่ครับบรรยากาศโรงทานเพิ่นเด้อ โอ้นี่ครับเพิ่นแจกที่ก็คล้ายๆกันก็ไทยแหละครับเพิ่นก็มีโรงทานเนาะเป็นบุญนะครับนี่ นี่โรงทานเพิ่นนะครับ นี่ครับ บรรยากาศโรงทานเพิ่นนะครับ อ่าบ้านนาแค่ใหญ่นะครับ เป็นบุญต้อนรับผ้าป่ามาแต่ไทยมื้อนี้นะครับ เอา สบายดีครับสบายดีนะครับเออ นี่ครับบรรยากาศผมไปเบิ่งบรรยากาศบุญบ้านเพิ่นเนาะครับ เมืองสปปลาวนะครับ เมืองอาสาพรนะครับแขวงสปปลาวเอ่อแขวงสะหวันนะเขตนะครับ นี่ครับเป็นเป็นบุญต้อนรับผ้าป่าผ้าป่ามาจากไทยหมดแหละครับ บรรยากาศก็คึกคักดีนะครับ เพิ่นต้อนรับผ้าป่าสิมาจากกาฬสินธุ์หมดแหละครับมาจากไทยหมดแหละครับ นี่ครับบ้านนาแค่นะครับเป็นเป็นบุญนะครับ มันก็สิมีการตั้ง กองอำนวยการตั้งซุ้ม ขายดอกไม้นะครับ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอ่า
เอาไหม
ขอเพื่อประจิตประใจเด้อ
นี่ครับ เพิ่นกับประเพณีเพิ่นกับจังซี่คือคล้ายๆกับไทยแหละครับเพิ่นก็
นี่ยังหรือว่าผู้เทศหรือว่าผู้ชากับผู้ค้ากับขอโทษขออภัยเนาะ
สิมีการตั้งซุ้มนะครับ
อ่าขอเพื่อประจิตปัจจัย
ขายดอกไม้ให้คนที่สัญจรไปมานำทางนะครับเนาะ
ที่ชาห้าร้อยอีสามได้สามมีเนาะอ่ามาเที่ยวมาชมเด้อ
นี่ครับ
อาชาธุสาธุขอของทานเจ้านี่ตกน้ำให้ไหลตกไฟไว้ไหม
<laughs> นี่ครับผู้สาวขายดอกไม้เด้อมีแต่ผู้สวยๆงามๆนี่ครับ อ้าวขอบใจเด้อ
โอ้ทุกท่านเที่ยวให้พูดมาของเก่าทางมือเจ้าให้ไหลเข้ามือแรงเออเจ้าอยู่ดีมีเฮงตลอดปลอดภัยบุญคำนำโชเด้อเอาไปทกไปทางไปห้วยข้ามาห้วยเช่ามาเนาะ
นะครับ บรรยากาศนะครับ นี่ครับ สาวน้อยๆนี่ก็มานะครับนี่ มา
อ่าพ่อ
ขายดอกไม้นะครับนี่ผู้สาวนี่ครับ
ไปไปไปมาเด้อ อ่าจะให้หมูเชงเถอะเนาะ
ขายดอกไม้
หมูเชงมันไม่ได้นะเถอะ
น้องหยังชื่อน้องหยัง
ชื่อดีน่า
ลีน่า อ๋อนี่ครับ ครับคนจะขายดอกไม้นะครับ สาวนี่ซื้อหยัง
ชื่อ
สาวหยังเกาะ
ชื่อแพง
ซื้อแพง <laughs> สาวนี่เราซื้อแพงนะครับเด้อ นะครับ ผมก็จะรีวิวคนขายดอกไม้นะครับนะครับ บุญบรรณาแค่มือนี่ เดี๋ยวจะซอยเด้อเดี๋ยวจะซอยเบิกรถให้เด้อ เดี๋ยวจะซอยเบิกรถให้เด้อเฮ้ยบ่มาซ้ำ <laughs> ว่าจะเบิกรถให้บ่บ่มาซ้ำ
ชื่อสั่งอะไร
คนล่าฝัน ชาแนล เด้อ คนล่าฝัน ชาแนล ค้นหาเด้อยูทูบเบอร์ เดี๋ยวอีกจักสองสามมื้อก็ลงคลิป ตัดต่อกัน นะครับสาวขายดอกไม้
เขียนนะ
คนล่าฝัน ชาแนล ภาษาไทย คนล่าฝันแล้วก็เว้นวรรคหน่อยนึง ชาแนล เขียนหัวเมาใส่แว่นตาดำดอก นี่ครับ สาวบ้านนาแค่ครับผู้จบผู้งามเป็นขายดอกไม้ครับนี่ครับ ผมกำลังค้นหาช่องผมอยู่ครับ <laughs> ผมกำลังผมกำลังจะได้ เค เอฟ ซี เพิ่มอีกแล้วได้ครับนี่ครับ นี่ เค เอฟ ซี ผมกำลังค้นหาอยู่นี่ อ่าค้นหาเบิ่งเด้อ คนล่าฝัน ชาแนล ภาษาไทย นี่ครับ เห็นบ่ ไม่เห็นบ่ เดี๋ยวเฮาเบิ่งให้ ครับบรรยากาศ ขายดอกไม้เนาะงานบุญบ้านนาแค่นะครับนี่ครับ เมืองอาดสะพอนนะครับ ผมได้มาพอนะครับนี่ครับเพิ่นก็ขายดอกไม้คล้ายๆกับไทยแหละครับเพิ่นเป็นบุญนะครับ มีการขายดอกไม้เด็ดดอกไม้ให้กับคนที่สัญจรไปมานำทางนะครับนี่ครับ นี่ครับ เอ้ยเมื่อนี้เพิ่นเป็นบุญต้อนรับผ้าป่าครับ ผ้าป่าก็มาแต่ไทยครับหมดละครับมาแต่กาฬสินธุ์นะครับนี่ครับ ตอนนี้นะครับผ้าป่าที่มาจากกาฬสินธุ์นะครับเพิ่นก็มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้นี่ครับ ตอนนี้กำลังเดินทางเข้ามาสู่วัดบ้านนาแค่เฮานะครับนี่ครับ
อาศัยพิธีกรเจ้าถิ่นบรรยายให้เด้อนี่
พิธีกรเจ้าถิ่นเนี่ยผมก็มาแต่ไทยเด้นี่
โอ้ตี
<laughs> ผมมาแต่สกลเหมือนนะครับนี่
คนตี
ครับ
บ้านนาแค่มาตี
เจ้า บ้านนาแค่ครับอันนี้บ้านนาแค่ผมถามเพิ่นแล้ว
บ้านนาแค่ เออ
ผมก็พอดีมาพอพอดีผมก็เลยแวะเข้ามา อันนี้เพิ่นพอดีนี่เจ้าช่องไหน
ฮะ ไอ้ผู้น้อยแฟมิลี่ครับ
ผู้น้อยแฟมิลี่
ผู้น้อยแฟมิลี่
ผู้น้อยแฟมิลี่เนาะผมคนล่าฝันชาแนลเด้อผมมาแต่สกลมันละ นี่ครับ บรรยากาศ ป่าเพิ่นมาจากกาฬสินธุ์นะครับ นี่ครับ มาถึงแล้วนะครับนี่ครับกำลังเดินทางเข้ามาในบริเวณวัดบ้านนาแค่นะครับ อาเชิญเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้บรรยากาศนะครับ อ่าผ้าป่าไทยมาฮอดแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังได้รับการต้อนรับจาก พ่อพี่น้องชาวสปปลาวเฮานะครับเพิ่นกำลังคล้องพวงมาลัยคล้องดอกไม้ให้นะครับนี่ครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ บ้านนาแค่เมืองอาดสะพอนนะครับเพิ่นเป็นบุญมื้อนี้นะครับ ผ้าป่ามาจากไทยนะครับ มาจากกาฬสินธุ์นะครับ นี่ครับ คนมาเป็นร้อยสองร้อยคนนะครับ อ่ามารถบัสสามคัน อ่ารถตู้อีกนะครับ รถทัวร์สามคันรถตู้อีกนะครับ นี่ครับ บรรยากาศนะครับ ผู้คนก็มาต้อนรับกันร้านนะครับนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านนาแค่เฮานะครับ นี่ครับ นี่ ครับสาวๆมาจากไทยก็หลายนะครับนี่ครับครับ ครับ
โอ้ย
ครับวิธีตีของต้อนรับเพิ่นนะครับ ครับ จำนวนขนาดเลยนะครับครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ การต้อนรับผ้าป่าของพ่อพี่น้องชาวบ้านนาแค่เฮานะครับผู้สาวจบงามๆนะครับมายางถือขันนี่ครับนี่ครับนี่ครับผู้สาวบ้านนาแค่เด้อครับนี่เด้อ นี่ครับ เมืองอาดสะพอนนะครับ นี่ครับ ไอ้เบื้องสาวเมืองอาดสะพอนนะครับ นี่ครับนี่ครับผู้จบผู้งามนี่ครับแม่นผู้สาวอยู่บ่ บ่แม่น ว่าผู้สาวบ่แม่นตัวนี้ ว่าคือผู้สาวเว้ย นี่ครับเมืองอาดสะพอนนะครับเด้อบ้านนาแค่นะครับ เพิ่นกับเฮ็ดบุญต้อนรับผ้าป่ามาจากไทยนะครับ นะครับเป็นเบิ่งบรรยากาศนะครับ นี่ครับ บรรยากาศ นี่ครับ เกิดขึ้นมวลซืนโฮเซลนะครับ ครับ น้อยๆนี่ครับ เพราะว่าเด็กๆเด็กน้อยนะครับ ถือขันข้าวสารนะครับ โกย โกยข้าวสารนะครับ นี่ครับ เสียงโหวตครับนี่ครับ บักหอยครับเอาบักหอยมาเฮ็ดโหวตเป่านะครับมาเฮ็ด มาเฮ็ดเครื่องเป่านะครับครับ บรรยากาศนะครับนี่ครับ การต้อนรับผ้าป่าของพี่น้องชาวบ้านนาแค่นะครับ เมืองอาดสะพอนนะครับนี่ครับ แขวงสะหวันนะเขตนะครับนี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศเป็นนะครับ ผู้แก่ผู้สาวก็มีนะครับนี่ครับ บรรยากาศผู้บ่าวผู้สาวมานะครับ มาต้อนรับผ้าป่า นะครับ พี่น้องทางไทยเฮากับมาหลายคนนะครับ นี่ครับครับมีการ มีการหามนะครับ หามครูบาหรือว่าหามอาจารย์หามหลวงพี่นะครับ นี่ครับ นี่คือบรรยากาศนะครับบุญ ต้อนรับผ้าป่าบ้านนาแค่นะครับ เมืองอาดสะพอนนะครับนะครับ ในชมบรรยากาศนะครับ แต่ผู้สาวก็มีหลายนะครับบ้านนาแค่นะครับนะครับนี่ครับ มันกำลังโกยข้าวสารนะครับ นี่นะครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศนะครับประเทศต้อนรับผ้าป่านะครับผ้าป่ามาแต่ไทยนะครับเด้อ ผ้าป่ามาแต่กาฬสินธุ์นะครับนี่ครับ บ้านนาแค่เมืองอาดสะพอนนะครับนี่ครับ นี่คือบรรยากาศการแห่ต้อนรับผ้าป่านะครับ เดี๋ยวกลับไปชมใกล้ๆนะครับ นี่ครับนี่ครับบรรยากาศนะครับ นี่คือสิมาแต่ไทยผลละนี่ก็ได้
แม่นจ้า
นี่ครับนี่ผู้สาวมาแต่ไทยเด้อนี่เด้อ นี่คนผู้จบผู้งาม ครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับ การต้อนรับผ้าป่าของบ้านนาแค่นะครับนี่ผู้สาวผู้จบจบงามๆนะครับมานี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศนะครับ คนกับมากันหลายนะครับนะครับ พอดีผมเดินทางมาพอพอดีนะครับ มาพออ่าเพิ่นกำลังทำพิธีเป็นบุญนะครับผู้สาวมีแต่บุญงามนะครับเด้อบ้านนาแค่ น้องหยางน้อเนี่ยนอซื้อน้องหยางนอ
ชื่อน้องนาง
น้องนางนะครับนี่ครับ
แม่มีแฟนแล้วบ่ล่ะแม่
อ่ากำลังจะถามอ่าสาวนางนี่อ่ามีมีแฟนหรือยังเนาะ
ยังโสดอยู่เลย
ยังโสดอยู่เรียนจบแล้วบ่ อ่าเรียนจบแล้ว มีเฟซบุ๊กบ่ฝากนมไทยแน่ ซื้อเฟซมาได้เดี๋ยวเรียกเอามาสู้ให้กันก็ได้ เปิดเปิดแบบเฟซมาสู้ให้แน่สิขอให้นมไทย กล้องนี่มันมักจับแต่ผู้สาวผู้งามตัว
ตามรถจับเลย
อ่าเดี๋ยวจะเบิ่งขอเฟซให้ไปให้ เอฟ ซี นะครับขอเฟซน้ำผู้สาวสาว สาวยังก่อนล่ะ สาวนางนี่ครับสาวนางนะครับคนผู้จบผู้งามครับเมืองอาสาพรครับบ้านนาแค่ เอ้าได้ไปบอกเฟซเอามาโซ่เบิ่งดู นี่ครับ แต่ เอฟ ซี ไทย ทัก add เข้ามาเป็นเพื่อน อ่านี่ครับ นี่ครับเฟซเพิ่นนะครับเด้อนี่นี่ครับ นี่นี่ครับนี่อ่ะขอบใจหลายสาวนางอ่ะ นี่ครับ สาวนางบ้านนาแค่นะครับ นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าแม่พี่น้องเขามาจากฝั่งไทยนะครับ
ค่ะ
ไทยจ้า
มาจากไทยนะครับ
กาฬสินธุ์ค่ะกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ครับนี่คนสกลครับ
อ๋อ คนทางเดียวกัน
หมอลำสังเวียนน้อยระฆังทองค่ะ
ประกอบฟ้าฟ้าเสวยค่ะหมอลำค่ะ
อยู่ติดเกียรกับฟังซ้ำหอแหละผมอ่ะ
เอ
แถวบ้านตาผู้วง
จ้า
นะครับ
ตาผู้บ้องห้องกับไปอยู่เด้
เออ ติดเกียรกับฟังซ้ำหมอล่ะติดเกียรกับฟังซ้ำหมอล่ะครับ ผมมาหาถ่ายคลิปลง ยูทูบ ครับ
อ๋อค่ะ
บรรยากาศพี่น้องเฮามาต้อนรับผ้าป่านะครับ ผู้คนกับมากันหลายนะครับ มาต้อนรับผ้าป่านะครับ นี่ครับ สาวยังก็
สาวครับ
สาวค่ำนะครับได้พดผู้จบผู้งามอยู่บ้านนาแค่เนาะ
แม่
นี่ครับนี่ครับ สาวค่ำ มีแฟนหรือบ่
ยังบ่มี
ยังมีตี
แม่
เฟซซื้อหยังเฟซมีบ่
มีแต่ว่าโทรศัพท์หมดแบตแล้ว
เอ๊ะ
โทรศัพท์หมดแบตแล้ว
เบิดเบ็ดแล้ว
แม่
จื้อเฟซบ่ได้บ่
ชื่อบ่ได้มันหลาย
<laughs> โอ้นี่ครับพ่อสาวผู้งามแต่ว่าเราซื้อค่ำเด้อเราอยู่บ้านนาแค่นะครับ อ่าแต่ว่าเฟซเพิ่นลืมแล้วเฟซเพิ่นเบิด ผู้สาวบ้านนาแค่มีแต่ผู้งามๆนี่สาวหยังอันนี้
สาวสมศรี
สาวสมศรีสมศรี สาวสมศรีนี่เรียนจบหรือยัง
บ่ได้เข้า
บ่ได้เข้าอยู่บ้านนาแค่เฮานี่บ่
แม่
มีแฟนหรือยัง
บ่บ่มี
มีเฟซบ่
มี
ซื้อหยัง
บ่
เพิ่นสิไปหุ่นโป่งได้ไว้เป็นเพิ่นโป่งเพิ่น
บ่จื้อ บ่
บ่ซื้อเพชรบ่
เด้อพี่น้องเด้อ
ซื้อเฟซมีบ่
เออการเตรียมไป
ผู้สาวขี้ดื้อ
ผู้สาวขี้ดื้อ
เบิ่งเนาะโต
เออนี่ครับ
โตหนังเนาะ
ผู้สาวขี้ดื้อได้ซื้อเฟซเพิ่นสาวบ้านนาแค่นะครับ
ตู้เพิ่นเด้อ ขอเอา
สาวยังเกาะ
คุณน้องทัว
หยังก็สี
คุณคุณเทวธรรม
สมศรี สมศรีหนึ่งเก้าเก้าสอง
คุณ
นี่ครับสาวสมศรีได้ซื้อ
เจ้า เอาน้ำเนาะ
กะมวนคนกะงามผู้นี้สาวค่ำครับ
คงคา เอาน้ำคงคานั้นมาโดยดีเนาะพี่น้อง
ซื้อกะมวนคนกะงาม บ้านนาแค่คือกันนะครับนี่ครับ
เนาะ
หาหนุ่มไทยผู้ใดอยากมาเที่ยวทั้งนี้
ลงมาในวันนี้ไม่
อยู่เมืองอาสาพรเด้อบ้านนาแค่นะครับกลับมา
ไม่ปีใหญ่ข้าข้าข้าแผ่ว
ถามหาเพื่อนได้นะครับ
ไปติดตามทุกการเรียนเอาเยเสีย
น้องเอ้ยน้อง
เอ้ยน้องบ่
ท่าน
แม่น
ผู้ข้าท่าน
โอ้ ย
ใจมาฮบเนาะ
ของแมนแต่ว่า
ถ้าปีเล็กน้อยใจผู้ใหญ่
เบิ่งตาคล้ายๆกัน
มีใจผู้ช่วยและติดตามบรมงามเนาะ
เพิ่นเป็นเด้ยกับน้องนะครับนี่สาวค้ำเป็นเด้ย ผู้นี้เป็นน้องนะครับ
ติดตามของคุณ
นี่ครับ
อ่านี่เป็นเบอร์เบอร์เป็น
น้องนี่อายุจักปีแล้วผู้นี้
เนาะเป็น
เจ็ด
สิบเจ็ด
ไปส่ง
เจ้าอายุจักปีแล้ว
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองแล้วครับลูกสาวแล้ว
ผู้ใดข้าสองคนกับว่าโบผู้สร้าง
ครับสาวเต็มโตแล้วครับ
อ่าสามัคคีกันพี่น้องไปฮบส่งเออ
เอาเสียดายแต่บ่ได้เฟซเพิ่น เอาเดี๋ยวมาเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวสิแวะ
เอาไว้โอกาสหน้า
สิถามข่าวหาอยู่สาวคำเด้อ
อ่าอันนี้กับคนนอก
มาแวะดินน้ำ
กับผ้าป่าสามัคคี
ขอบคุณหลายๆสาวคำ
มาจากกาฬ
แห่แล้วๆนะครับ สำหรับบ้านนาแค่นะครับเป็นบุญมื้อนี้นะครับ
อ่าเนาะ
ที่แห่เพิ่นก็
ญาติพี่น้องเฮากับเฮามาถึงแล้วเนาะ
เสร็จสับเรียบร้อยลงแล้วนะครับ
เออหรือว่า เออสายสัมพันธ์ของเฮากับบ่เคยกัน
เอาสำหรับท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้นำเลยครับเด้อเพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับ
นี่เด้อมองทางใดก็ยังใจยังเอียมเทียมทันบ้านน้องเมืองที่เทคโนโลยีได้ละแม่นลึกนาเขื่อนไฟฟ้าสว่างสวัย วิไลงามตา นี่เด้อยังอุดมสมบูรณ์สู่มอง คู่ของหวยน้องน้ำคาธรรมชาติผู้พาป่าไป งามหายเบิ่งสะอ่อน อ่อนซ้อนแท้เด โอ้น้องงามแท้เด